อาจารย์วันชัยสอนศิริครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์วันชัยครับ
สวัสดีครับโก้หนุ่มและก็ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
เอายามบุญ
โอ้
รายงานตัวครับ
มาก่อน
รายงานตัวนะ
เอายามบุญมาก่อนรับคลื่นใหม่ก่อนอ่าฮะ
ยามบุญมากาไก่กลายเป็นหงส์ ยามบุญลงหงส์เป็นกาหน้าฉงน ยามบุญมาหมาหมูกลายเป็นคน ยามบุญหล่น คนเป็นหมาหน้าอัศจรรย์
อืมอืม
อืม
เสียงชัดเจนไหมคลื่นนี้
อืม อ่านะฮะเสียงชัดฮะชัดเจนเลย
อ่าฮะ ฮะ
ครับอืมอาจารย์
ทำให้เสียงคุณ
เมื่อ เป็นไง
ทำให้เสียงคุณสองคนนี่สว่างไสวก็ อืมอะไรชัดเจนนะ
อื
อ๋อ
นะ
ฮะฮะเยี่ยมเลยฮะอืม
มอืมอืม ครับเมื่อวานอาจารย์ฟังการอภิปรายหรือเปล่าอภิปรายทั่วไป
ฟังฟังก็แต่ไม่ได้ฟังตลอดนะแต่
อืม
ครับ
ฟัง เมื่อคืนก็ฟังจนเกือบเลิกอ่ะตอนคุณโลม
อ๋อเหรอเออดึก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 มีทีเด็ดไหมอาจารย์ผมไม่ได้
นะ
เอ่อนะครับผมก็ฟังเอ่อ
ตาม
คือ
อ่ะ
ก็ถือว่าดูเดือดเลือดพล่านแต่ว่าเป็นเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์กับสแกมเมอร์นะ
อืม อืม
อ๋ออ่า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 
มันก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาล แต่มันเกี่ยวอะแต่ที่เห็นว่ารัฐบาลเจ็ดเดือนแล้วปล่อยปละละเลยมาได้อย่างไร
อืม
อืม
นะ ทั้งทั้งที่มันทำอยู่ทั้งประเทศไทย
อืม
แล้วก็เชื่อมโยงอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆทั้งหมดเหล่านี้
อืม
อืม
ไม่ว่าจะออนลงออนไลน์อ่าไม่ว่าจะ
เออ
พนัน อะไรอย่างเนี้ยอะไรต่างๆเหล่านี้
อืม ไฟฟ้ายังใช้บ้านเราเลยนะ
เออ เออทั้งไฟฟ้าทั้งเน็ตทั้งอะไรอย่างเนี้ย
อืมอืม
อืม
เขาก็พูด
เอ๊ะแต่เขาซื้อไฟได้นี่อาจารย์ถ้าเราขายอะนะ
ก็
พูดถึง
ก็แปลว่าเราปล่อยปละละเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอออืมอืมอืม
แต่ว่ารัฐมนตรีเขาก็ตอบดี
ครับ
รัฐมนตรีเขาไม่ได้ตอบยาวอะไรมากเขาบอกว่าข้อมูลของท่านเป็นประโยชน์มาก
อืม
นะ รัฐบาลจะขอรับไปดำเนินการแล้วก็อาจจะรับข้อมูลของท่านไป
อื
อืม
นะ
ม
ก็ก็ ก็ถือว่าอภิปรายดี
อืม
แต่อันหนึ่ง
ครับ
ที่เท่าที่ผมดูของก้าวไกลเนี่ยน้องผู้หญิงที่พูดถึงตำรวจเขาพูดดีนะ
น้องผู้หญิงที่พูดถึงตำรวจ
ไม่รู้ว่าโก้ได้มีโอกาสหรือหนุ่มได้มีโอกาสดูมั้งหรือเปล่า
เอ่อ หลังจากคุณรังสิมันต์โรมใช่ไหมอภิปรายเสร็จใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่มาตอนบ่ายๆสัก
ก่อน อ๋ออืม
อ๋อ
สามสี่โมง
อ๋อไม่
อ่าฮะ
ที่น้องศศินัน
ได้ดู
อ๋อครับครับมันมีมันมีมุมตรงไหนอาจารย์
อืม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 
คือเขาพูดเรื่องตำรวจเขาอภิปรายดีเขาพูดถึงเอาละมันก็เป็นเรื่องสาธารณะที่เราจะรู้
อืม
จนกระทั่งเกิดวิกฤตในตำรวจเนี่ย
อืม
มาจากการแต่งตั้ง
อืม
มาจากเขาก็ไล่เลียงมาตั้งแต่แต่งตั้ง ผบตร นายกไปพูดในที่ประชุมสภาในในที่ประชุมพรรคตัวเอง
เอ่อ
อืม
เกี่ยวเรื่องผู้กำกับ
เสียใจ เอ่อมีคน
อืม
เขาก็ไล่เลียงแต่ไล่เลียงดีอ่ะ
สมหวังอืมอืมอืม ครับ
ไล่เลียงความจริงอาจจะเป็นเรื่องที่พวกเรารู้อยู่แล้ว
อืม
นะฮะ
อืมอืมอืมอ๋อนี่นางสาวศศินันท์ธรรมนิตินันท์นะฮะสสกรุงเทพมหานคร
เออพูดดีผมผมผมให้ว่าผ่านไม่ต้องมาอ่านตัวเลขถูกตัวเลขไม่ได้อ่านผิด
อ่า ครับ
นะ
ฮ่าฮ่า
นะฮะแล้วแกมีราคาตั๋วด้วยนะ แกมีราคาตั๋วด้วยนะตั๋วสีกากีเนี่ย
ใช่
นะฮะระดับรองผู้กำกับขึ้นเป็นผู้กำกับนี่สิบนะฮะสิบโลเนี่ยอาจารย์นะ
เออ เออแต่ว่า
สารวัตรเป็นรองผู้กำกับนี่สิบโลกับอีกห้าขีดนะฮะโอ
ถ้ามั้นเป็นตัวเลขแปดร้อยยี่สิบเจ็ดล้าน
อ่าอ่าอ่า
อ่าหนึ่งแสนล้านอะไรเงี้ยมันอาจจะงงๆหน่อยอะไร
อืมอืมอืม
อ๋อครับครับครับ
อืม
นะ
เอา มีข้อสังเกต
ครับ
ว่าคนรุ่นใหม่เด็กหนุ่มเด็กสาวเนี่ย อ่านเก่งโอ้หนุ่ม
อืม
อืม
อ่านเก่ง มันไม่ใช่อภิปรายเก่ง
อืมอืมอืม
อืม คือเตรียมข้อมูลมาแล้วก็อ่าอ่าอืม
จะฝึกยังไงเนี่ย
ครับ
โอ้ว่าเราจะฝึกยังไง
มัน
มันทำให้เสียอรรถรส
เออมันมีเทคนิคไหมอาจารย์
ซึ่งคุณปิย ซึ่งคุณปิยบุตรเนี่ยหนุ่ม
อืม
ครับ
เขาก็เคยโพสต์มาแล้ว
อืม
ว่าสมัยเขาหนุ่มๆเป็นนักศึกษาเนี่ยเขาติดตามติดตามการอภิปรายในสภา เขาชอบคุณสมัครสุนทรเวช
อืม
อืม
ชอบอาจารย์ไตรรงค์
อืม
ชอบคุณชวนชอบใครตะใครต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
การอภิปรายในสภาในสมัยก่อนเนี่ยมันสนุกสนานมันโอ้โหน่าติดตามเร้าใจ
อืม
เพราะเขาอภิปราย เขาไม่ใช่อ่าน
เขาไม่ได้อ่าน อืม
เออ
อืมอืมอืม
อืม
คุณสังเกตว่าอาจารย์ไตรรงค์ท่านก็จะอภิปราย
อืม
คุณสมัครก็จะอภิปราย คุณเฉลิมก็จะอภิปราย
อืม
นะ หรือไม่ว่าจะเป็นคุณชวนก็อภิปราย
อืม
คุณสุเทพก็อภิปราย พอมาอ่านอภิปรายแล้วเนี่ย มันมันเสียอรรถรสไปมากเลยนะโก้
อืมไอ้เอาอย่างอย่างอาจารย์เทียบกับเอ่อคุณจุรินทร์ล่ะ
อืมอืม
คุณจุรินทร์ถือว่าอภิปรายหรืออ่านอภิปราย
แต่คุณจุรินทร์โอเคนะผมให้
อืมอืมอืม
อืมอืม
คือคุณจุรินทร์เนี่ย
ครับ
ผมรู้ เคยเห็นเขาอภิปรายมานานมากทั้งตัวเองอยู่ในสภาและก็
อืม
อืมอืม
มานั่งดูข้างนอก
อืม
ปกติคุณจุรินทร์ก็เป็นคนอ่านนะ
อืม
อืมอืม
แต่เขาไม่ได้อ่านทั้งหมด
อืม
เขาก็แปลว่าเขาทำเอาไลน์ไว้
อ่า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 
นะฮะ
อืม
ทำเป็นเอาไลน์แล้วก็ว่าไปตามเอาไลน์ผมสังเกตดูเขาจะถ้าทุกครั้งเนี่ยเขาจะหยิบกระดาษขึ้นมาแผ่นคราวนี้หยิบ
ใช่
iPad หรืออะไรก็ไม่รู้
อ่า
อืม
นะ
อ่าอ่า
อืม
แต่ในอดีตเนี่ยเขาจะหยิบกระดาษขึ้นมาแล้วเป็นแผ่นแผ่นแผ่นแล้วก็หยิบลงหยิบลงก็แปลว่าเป็นไกด์ไลน์
อืม อืม
ถามว่าคุณการอภิปรายของคุณจุรินทร์ครั้งนี้ได้ไหมผมว่าได้
อืม
คือหนึ่ง เขาเข้าใจแม้จะอายุมากอะนะหกสิบกว่านาโก้
ฮะ ฮะ
แต่ ลีลาประชาธิปัตย์ยังเต็ม
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
คือ ใช้คำของรุ่นใหม่ ไม่คำว่าโป๊ะแตก
อืม
ดราม่า
อืม
อืม
ตลกตลาด
อืม
โลกลืมโลกเซ็งอะไรพวกนี้นะ
แมงวันแมงวีอะไรเนี่ยนะ
คือเขา
เออ
อ่าอืม
เอ่อ คือเข้าใจหาคำมาประดิษฐ์แปลว่า เตรียมตัว รู้เรื่องเข้าใจ
อืม
แล้วก็อภิปรายมาจากการรู้เรื่องและเข้าใจนั้น
อืม
ถือว่า ยังใช้ได้ก็แปลว่าถ้าจะให้เนี่ยให้เต็ม
อืม
นะคะแนนร้อยนี่ผมให้ร้อยอ่ะนะ
อืม
แต่เรื่องเนื้อหาเราไม่ต้องมาพูดกัน แล้วแต่มุมมองเพราะบางคนชอบจากการด่าว่า
อืม อืม
นะ
อืม
เลยให้แต่ไม่ผมเอาเฉพาะลีลา
อืม
ท่าทีท่วงทำนองเนี่ย ผมให้เต็มเลย
อืม
และการอภิปรายแบบนี้มันถือว่าเป็นการอภิปรายจริง
อืมครับ
อืม
ๆภูมิธรรมเขาก็ตอบไม่ธรรมดานะคุณภูมิธรรมอ่ะ
ครับ
คือสรุปง่ายๆว่าท่านเคยเป็นรัฐบาลมาก่อน
อืมอืม
สิ่งที่ท่านเสนอมานี่เป็นประโยชน์
อืม
แต่ พอคุณเล่นใช้คำเสียดสี
อืม
เหน็บแนม วาทกรรม ทำให้คุณค่าใน ข้อเสนอแนะของคุณนั้นเนี่ย มัน ลดน้อยถอยลงไปจนเกือบจะไม่มีคุณค่า
อื
อืมอืม
ม
อืมไอ้นี่ก็ลึกนะ
อ่าอ่า
อืมอืมอืม
เออมันลึกมากทีเดียวนะ
ครับ
คือเช่นคำว่าตลกการตลาด
อืม
เขาก็พูดว่าที่ท่านนายกเดินทางไปต่างประเทศ ก็มันมีปัญหามาจากการรัฐประหาร
อืม
ที่หลายประเทศเขาไม่เชิญแล้วก็พูดง่ายๆว่าไม่ไม่ไม่คบหาสมาคม นี่คือสิ่งที่ยากที่เราจะต้องไปทำความเข้าใจเรื่องความเชื่อมั่น
อืม ครับ
แต่ คือพูดง่ายๆว่าไม่ได้ตอบโต้อะไรแรงแต่ว่าลึกเจ็บในบางช่วงบางตอน
อืม
ก็มันทันกันน่ะ
อืม
อืม
มวยมันทันกัน
อืม
อืมอืมถามว่า
แต่เวลาเด็กเนี่ย
ครับ
วัยวุฒิคุณวุฒิเนี่ย หรือจะเรียกคำว่าไอ้หนูอะไรก็ตามเถอะ
อืม
อืม
พอเวลาคุณจะว่าในเรื่องของราชการแผ่นดินใหญ่ๆเนี่ยนะ
ฮะ
หรือคุณจะพูดเรื่องบ้านเมืองเนี่ยนะ เนี่ยวัยวุฒิเราไม่ได้เนี่ยโก้บางทีมัน
อืม
อืม
คุณลองนึกถึงนะ
อืมมันทำให้น้ำหนักมันน้อยไปหน่อยเนาะอาจารย์เนาะประมาณนั้นป่ะ
เออ ประสบการณ์ความรู้ความสามารถหรืออดีตเบื้องหลังของคนเนี่ยเออหรือไม่ไม่ก็จะ โปรไฟล์ของคนเนี่ย
อืม
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อืม
มันทำให้มีพลังเอาคุณลองจุรินทร์กับภูมิธรรมเนี่ยมันพอๆกันไอ้
อืม
อืม
ขอโทษไม่ใช่มัน
อืม
เขาพอๆกัน
อืม
อืม
แล้วมองดูพูดแล้วมันมีน้ำหนัก ไล่เรียงกัน
อืม
นะ พอเอาคนที่ยังไม่เคยเป็นรัฐบาลเลยไม่เคยเป็นรัฐมนตรีไม่เคยมีประสบการณ์ไม่เคย
อืมอืม
มีประวัติของการทำงานที่มันผ่านประสบการณ์จนน่าเชื่อถือเนี่ย
อืม
มาพูดเรื่องว่าราชการแผ่นดินเนี่ย
อืม
มันเลยเหมือนกับเรานกแก้วนกขุนทองอ่ะก็
อืมอืมอืมก็ก็พูดไปตามพูดไปตามสคริปต์อะว่าอย่างนั้นอืม
อืมพูดยังไงก็พูดได้ อืมอืม
เออ
อืม
คือพูดไปตามสคริปต์อะสคริปต์แล้วบางคนก็ตั้งหน้าตั้งตาอ่านเอาจริงเอาจังน่ะ
อืมแล้วแล้วแล้วเด็กสมัยนี้ที่ถ้าไม่มี
อืม
PowerPoint อยู่บนกระดานนี้ไปต่อไม่เป็นนะ
ใช่
เออผมสังเกตดูเนี่ย
แล้ว
อืม
ผมเองเนี่ยจะเป็นนักพูดคนหนึ่งที่ไม่ใช้ PowerPoint นะโก้
อืมอืม
อืม
เพราะโดยหลักการพูดเนี่ยในหลักของการเป็นนักพูดเนี่ยหนุ่มโก้
ฮะ
ครับ
ต้องพูดให้เห็นภาพ
อืม
แต่ไม่ใช่เอาภาพมาเป็นการพูด
อืมอืม
อืมอืมอืม
เขาบอกไว้เลยนะ
เออนี่หลักการนี้หลักการนี้ดีมากเลยอาจารย์อืม
นักพูด นักพูดต้องพูดให้เห็นภาพ
อืม
แต่อย่าเอาภาพมาเป็นการพูด
อืมอืมอืม
เออ
ทุกวันมันเล่นเอาภาพมาเป็นการพูดหมดเลยนะ
ใช่ใช่
อืมอืม
แล้ว ถ้ามีมีได้ไหมผมไม่ว่ามีได้ แต่อย่ามีเยอะจนลุงลัง
อืม
อืม
แล้วในการมีนั่นมีเป็นตัวโตๆได้
อืม
อืมอืม
คือจะทำเป็นเอาไลน์ก็ได้ เช่น
อืม
หย่อนสมรรถภาพ
อืม
ทำการตลาดเป็นตัวตลกไอ้อย่างเนี้ย
อืม อืม
อืม
ได้
อืมอืม
อันก็อันหนึ่งแล้วคุณจะมีรูปมีอะไรก็นิดๆหน่อย
อืม
ฮะ
พอมาขั้นที่สอง นะ บริหารการเมือง ทำให้การเมืองตกต่ำแล้วคุณก็มีภาพอะไรประกอบนิดหนึ่ง
อืม
อันนี้ก็ผมว่าได้
อืม
นะ แต่คุณเล่นเป็นรัฐธรรมนูญขึ้นมาไอ้นี่ขึ้นมาแล้วหนึ่งสองสามโอขยะไอ้นู่นไอ้นี่
อืม
โอ
เออ้
ยมีขยะเป็นเอาภาษาอังกฤษอังกฤษ
นะ อืม
อืมอืมอืม
<laughs> นะแล้วพูดไปสักพักหนึ่งก็บอกขอสไลด์ถัดไป
อ่า
ถูกไหม
เออ
เออ อืม
ไอ้เรื่องพวกนี้
ครับ
ในหลักการพูดจำไว้เลยนะหนุ่ม
ครับ
ต้องพูดให้เห็นภาพ
อืม
อืม
แต่อย่าเอาภาพมานำการพูด
อืม
อืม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 
อืม
แล้วท่านนายกเศรษฐาเนี่ยอาจารย์ท่านนายกเศรษฐานี่ดูดูการอภิปรายดูการตอบข้อซักถามของสมาชิกนี่ก็ไม่ถือว่าเป็นมือใหม่นะ
ผมเนี่ยใช้มา ฮะ
ท่านไปได้อยู่เหมือนกันนะ
ก็ถือว่าเขามาจากใจมาจากเนื้อมาจาก
เออ
คือพูดง่ายว่าลีลาใช้ได้ถ้าเป็นนายกครั้งแรก
อืม
นะเออเออเออ
ผมว่าใช้ได้อะ
นะ
อืมอืม
ในในในทัศนะผม
ครับ
ไม่ไม่ได้ลำเอียงไม่ได้เข้าข้างอะไรนะ
อืมอืม
อืม
แต่ผมถือว่า อารมณ์แม้ว่าจะมี แต่ก็ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดมันอะไรมันตกต่ำมันฉุนเฉียวมันหงุดหงิด
อืมอืมอืม
อืม
ได้เก็บได้
อืม
ฮะ
นะ
อืม
สองเนื้อหาก็ พอพอได้อะนะเนื้อหาพอได้จะตอบโต้จะ ตีกลับอะไรเงี้ยผมว่าพอได้
อื
อืม
นะฮะ
อืม
มอืมอืม
อะไรเงี้ยเหมือนเหมือนเหมือนกับคำว่าที่คุณพูดมาที่ว่าโลกเซ็ง
ท่าน เออ
อืม
แต่ จริงๆแล้วว่าที่คุณพูดน่ะโลกงง
อืม
เออ
อืม
อะไรเงี้ยมันอ่าโอเค
อืม
คือ คือผมว่า กึ๋นเนี่ย มันคำพูดเนี่ยมันแสดงถึงกึ๋นเหมือนกัน
อืม
อืม
สมองที่มันกลั่นกรองแล้วเนี่ย แล้วมันออกมาทางปาก
อืม
แปลว่ากว่าจะผ่านมาทางปากเนี่ยมันต้องมาจากการคิดมาจากการคิดเสร็จแล้วสมองจากสมองก็ออกมาจากคำพูด
อืม อืม
เพราะนั้นใครที่พูดไม่เป็น ที่อ่านไปเรื่อยเปื่อยเนี่ย
ฮะ
แปลว่าทั้งการคิดและสมองไม่มี
อื
อืมอืม
มอืมอืม
ผมใช้คำอย่างนี้เลยนะโก้นะ
อืมอืม
อืม
ใครที่อ่านไปเอาจริงเอาจัง ผมถือว่าการคิดของคุณแต่ว่าจิต ยังไม่ถึง
อืม
และสมองในการสั่งงาน ก็ไม่ได้เรื่อง
อืม
เพราะฉะนั้นจึงถ่ายทอดมาเมื่อทั้งการคิดเมื่อจิตและสมองไม่ได้ทำงานเนี่ยเลยอ่านไปเรื่อย
อืม
ถามว่าทุกเรื่องเนี่ย เรารู้ทุกเรื่องไหมโก้บางทีเรื่องขยะเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลย
อืมเราไม่มีทางรู้ทุกเรื่องอยู่แล้วอาจารย์
อืมอืม
เออพอโก้พูดเรื่องเศรษฐกิจอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะ
อืม
แต่ถามว่าสามารถรู้เรื่องได้ไหมหนุ่ม
ได้สิครับ
เอาการบ้านมานั่งทำมาไม่รู้ถามผมก็ไม่ได้รู้อะไรทุกเรื่องนะ
อืม
แต่ถ้าอยากจะพูดอะไรสักเรื่องนึงอ่ะเฮ้ยมันคืออะไรวะ
อืม
อืม
มันยังไงวะ
อืม
ทำการบ้านนะ
อืม
แล้วปกติแม้
มันก็เหมือน เหมือนเหมือนสื่อมวลชนเหมือนกันอาจารย์นะฮะที่บอกสื่อมวลชนต้องรู้ทุกเรื่องนี่ไม่จริง
อ่า อ่า
นะฮะเรารู้เรารู้นะฮะว่าว่าเราจะหาคำตอบเนี้ยได้จากคือเราพอเรามีคำถามนี้เรารู้ว่าเราจะไปหาคำตอบที่แท้จริงได้กับผู้เชี่ยวชาญท่านไหนผมว่าอันนั้นน่ะหน้าที่สื่อมากกว่าถามว่าทำไมสื่อไม่รู้ผมนี่ไม่รู้ทุกเรื่องเหมือนกันนะอาจารย์เหมือนที่อาจารย์ว่า
ไม่จริงไม่ ใช่
ถูกไหม
ผมเคยได้ออกรายการกับพิธีกรเยอะแยะที่ถามคำถามแล้วตัวเองไม่รู้เรื่อง
อืม
อืมอืมอืม
<laughs> ครับ
คือเขามีสคริปต์ให้อ่ะ
อืม
อืม
แล้วผมรู้เลยว่าไอ้คนถามเนี่ยมันไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ
อืม
ไม่เข้าใจว่าทำไมรัฐธรรมนูญมันเป็นอย่างนี้ไม่เข้าใจว่าเขาทำไมต้องเป็นอย่างแปลว่าไอ้คนถามเนี่ยคือผมฟังแล้วรู้เลยว่า พูดแหมจะพูดว่าโง่ก็แรงไปอ่ะนะแต่เชื่อว่า
ครับ
เขาไม่รู้เรื่องแต่เขามาเป็นพิธีกร
อืม